อุปกิเลส 16 ประการยังใจให้เศร้าหมอง การพิจารณาจิต คือตามรู้จิตตลอดกาลตลอดเวลา ทั้งเมื่ออยู่ในอริยบทตามปกติ และเมื่อตั้งใจปฏิบัติ เมื่อเราตั้งใจพิจารณาตามดูจิตแล้ว เราจะมองเห็นอาการของจิตต่างๆ ทำให้เข้าใจจริตนิสัยของตัวเองมากขึ้น เมื่อเราเข้าใจตัวเอง ยอมรับตัวเอง ตามความเป็นจริง ก็จะเป็นพื้นฐานในการปรับปรุงพัฒนาตนเอง คือเมื่อรู้สึกตัวแล้ว เราก็จะไม่หลงไปตามอารมณ์ จิตเดิมแท้ของเราทุกคนเป็นประภัสสรบริสุทธิ์ผ่องใส โดยธรรมชาติ แต่กิเลสเป็นอาคันตุกะที่จรเข้าครอบงำจิต ทำให้จิตเศร้าหมอง กิเลสหรืออกุศลมูลอันได้แก่ ราคะ โทสะ โมหะ เมื่อมีเหตุปัจจัยประสมประสานกันแล้ว ก่อตัวขึ้นมาเป็นอุปนิสัยต่างๆ มี 16 ลักษณะ เรียกว่า อุปกิเลส 16 ได้แก่ 1. อภิชฌาวิสมะโลภะ คือความละโมบ อยากได้ อยากมี อยากเป็นอย่างไม่รู้จักพอ เห็นแก่ได้จนลืมตัว 2. พยาบาท คือความคิดร้าย มุ่งจะทำร้ายเขา ใครพูดไม่ถูกใจก็คิดตำหนิเขา คิดจะทำร้ายฆ่าเขาก็มี บางครั้งทำร้ายผู้อื่นไม่ได้ ก็หันมาตำหนิตัวเอง ทำร้ายตัวเอง จนฆ่าตัวตายก็มี ซึ่งเป็นเพราะอำนาจพยาบาทที่เป็นอาการอย่างหนึ่งของโทสะ 3. โกธะ คือความโกรธ มีอะไรมากระทบก็โกรธ เป็นลักษณะโกรธง่าย เมื่อหายแล้วก็เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือไม่ผูกใจเจ็บ ไม่พยาบาท เป็นอาการอย่างหนึ่งของโทสะ 4. อุปนาหะ คือการผูกโกรธ ใครพูดอะไร ทำอะไรให้เกิดความโกรธแล้ว ก็จะผูกใจเจ็บ เก็บไว้ ไม่ปล่อย ไม่ลืม เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้น กระทบอารมณ์เมื่อไหร่ ก็เอาเรื่องเก่ามาคิดรวมกัน คิดทวนเรื่องในอดีตว่า เขาเคยทำไม่ดีกับเราขนาดไหน เป็นอาการอย่างหนึ่งของโทสะ 5. มัคคะ คือการลบหลู่คุณท่าน ปิดบังความดีของผู้อื่น ลบหลู่ความดีของผู้อื่น เช่น เขาให้ของแก่เรา แทนที่จะขอบคุณ กลับนึกตำหนิเขาว่า เอาของไม่ดีมาให้ หรือเมื่อมีใครพูดถึงความดีของเขา เราทนไม่ได้ เราไม่ชอบ จึงยกเรื่องที่ไม่ดีของเขามาพูด เพื่อปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่คนดีถึงขนาดนั้นเป็นต้น 6. ปราสะ คือการตีเสมอ ยกตัวเทียมท่าน ไม่ยอมยกให้ใครดีกว่าตน แต่ชอบยกตัวเองดีกว่าเขา มักแสดงให้เขาเห็นว่า เราคิดเก่งกว่า รู้ดีกว่า ถ้าให้เราทำ เราจะทำได้ดีกว่าเขาได้ 7. อิสสา คือความริษยา เห็นเขาได้ดี ทนไม่ได้ เมื่อเห็นเขาได้ดีมากกว่าเรา เขาได้รับความรัก ความเอาใจใส่มากกว่าเรา เรารู้สึกน้อยใจ อยากจะได้เหมือนอย่างเขา ความจริง เราอาจจะมีมากกว่าเขาอยู่แล้ว หรือเรากับเขาก็ได้รับเท่ากัน แต่เราก็ยังเกิดความรู้สึกน้อยใจ ทนไม่ได้ ก็มี 8. มัจฉริยะ คือความตระหนี่ ขี้เหนียว เสียดายของ ยึดในสิ่งของที่เราครอบครองอยู่อย่างเหนียวแน่น อยากจะเก็บเอาไว้ ไม่อยากให้ใคร 9. มายา คือเจ้าเล่ห์หลอกลวง ไม่จริงใจ พยายามแสดงบทบาทตัวเองเกินจริง หรือจริงๆแล้วเรามีน้อย แต่พยายามแสดงให้คนอื่นเข้าใจว่ามั่งมี เช่นด้วยการแต่งตัว กินอยู่อย่างหรูหรา หรือบางกรณี ใจเราคิดตำหนิติเตียนเขา แต่กลับแสดงออกด้วยการพูดชื่นชมอย่างมาก หรือบางทีเราไม่ได้มีความรู้มาก แต่ขอคุยแสดงว่ารู้มากเป็นต้น 10. สายเทยะ คือการโอ้อวด หลอกลวงเขา ชอบอวดว่าดีกว่าเขา เก่งกว่าเขา พยายามแสดงให้เขาเห็น เพื่อให้เขาเกิดอิจฉาเรา เมื่อได้โอ้อวดแล้วมีความสุข 11. ถัมภะ คือความดื้อ ความกระด้าง ยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง ใครแนะนำอะไรให้ก็ไม่ยอมรับฟัง 12. สารัมภะ คือการแข่งดี มุ่งแต่จะเอาชนะเขาอยู่ตลอด จะพูดจะทำอะไรต้องเหนือกว่าเขาตลอด เช่น เมื่อพูดเถียงกันก็อ้างเหตุผลต่างๆนานา เพื่อเอาชนะให้ได้ ถึงแม้ความจริงแล้วตัวเองผิดก็ไม่ยอมแพ้ 13. มานะ คือความถือตัวทะนงตน 14 อติมานะ คือการดูหมิ่นท่าน ความถือตัวว่าเราดียิ่งกว่าเขา ทำให้ดูถูกดูหมิ่นคนอื่น 15 มะทะ คือความมัวเมา หลงว่ายังเป็นหนุ่มเป็นสาว ยังไม่แก่ ยังไม่ตาย หลงในอำนาจ หลงในตำแหน่ง คิดว่าเราจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป ทำอะไรเกินเหตุ 16 ปมาทะ คือความประมาท เลินเล่อ ไม่คิดให้รอบคอบ อาการที่ขาดสติ ขาดปัญญา ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับอุปกิเลส 16 ประการ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เราลองมาพิจารณาดูแลจิตใจของตนเอง ให้กลับเป็นจิตที่เดิมแท้ บริสุทธิ์ผ่องใส เป็นประภัสสรกันให้ได้นะคะ โดยเอาอุปกิเลสทั้งหลายเหล่านี้มาเป็นเครื่องเตือนสะกิดใจ ให้เราปรับปรุงพัฒนาตัวเองของเรากันค่ะ ขอบคุณค่ะ